รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ๊ย ปิดเทอมแท้ๆทำไมต้องมาทำความสะอาดโรงเรียนด้วยเนี่ย
ก็มันใกล้จะเปิดเทอมแล้วไงพี่จันครูเขาก็เลยให้พวกเรามาช่วยทำความสะอาด
โอ๊ยรีบๆทำเถอะ
เออ ใช่ เดี๋ยวก็ไม่เสร็จกันพอดี
เอาไงดีวะ เรื่องที่ตกลงกันไว้ ใครจะไปกับฉันบ้าง
นี่แกเอาจริงเหรอวะเจมส์
เออ นั่นดิ แล้วเรื่องจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เผลอๆนะ อาจจะเป็นแค่เรื่องเล่า แค่หลอกให้นักเรียนไม่เข้าไปในเขตนั้นก็ได้
จริงไม่จริงไม่รู้อะแต่ที่รู้คือพวกแกต้องไปพิสูจน์กับฉัน
พิสูจน์อะไรกันครูให้พวกเธอมาช่วยงานในวันหยุด แล้วมาทำอะไรกันที่นี่ ตามไปที่ห้องพักครูไปช่วยครูยกของหน่อย
ครับ
อ่านี่ครูนกเพิ่งย้ายมาประจำใหม่จะมาสอนอยู่ที่นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆ ครูจะมาประจำอยู่ที่นี่ มีอะไรให้ครูช่วยบอกได้เลยนะ
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวช่วยครูขนของด้านในออกไปไว้ด้านนู้นนะ แล้วก็กลับบ้านได้เลยนะ พรุ่งนี้ค่อยมาช่วยครูใหม่
ค่ะ
เอ้า นายก็มาทำความสะอาดที่โรงเรียนเหมือนกันเหรอ อยู่ชั้นไหนอะ
เอ้า นายมองเห็นฉันด้วยเหรอ
ก็เห็นสิ ยืนอยู่ตรงเนี้ยจะไม่เห็นได้ไง ไม่ใช่ผีนะที่จะมองไม่เห็น
ใช่ ฉันเป็นผี
เฮ้ยอย่ามาตลกเอาหน่า
ทีนี้เชื่อหรือยังว่าฉันเป็นผี ดีใจจังที่มีคนเห็นฉันสักที
แต่ฉันไม่ดีใจด้วยเลย
อ้าวคุณนกเป็นยังไงบ้างคะได้เจอกับคุณชาติแล้วหรือยัง
เจอแล้วครับ เพิ่งแยกกันสักพักนี่เอง นี่ผมกำลังจะไปห้องพักครูนี่แหละครับ พี่พลอยสบายดีนะครับ
สบายดีค่ะแล้วนบล่ะ
สบายดีครับ ได้กลับมาสอนที่นี่แล้วนึกถึงสมัยก่อนนะครับ ที่นี่ไม่เปลี่ยนไปเลย
ยิ้มค่ะ
ผมยังไม่อยากจะเชื่อเลยครับ ว่าจะได้กลับมาสอนที่นี่
นี่ถ้ารามยังอยู่ รามก็จะมาเป็นครูสอนที่นี่เหมือนกันกับนบเหมือนกัน ถ้ารามก็ใฝ่ฝันอยากเป็นครู
ก็เพราะรามนี่แหละครับ ที่ทำให้ผมเลือกมาเป็นครู และได้กลับมาสอนที่นี่ ทั้งๆที่ความจริงผมไม่ได้อยากเป็นครูเลยครับ
โตขึ้นฉันจะมาเป็นครู และจะมาดูแลโรงเรียนนี้ต่อจากพ่อฉันให้ดีที่สุด
นายทำได้อยู่แล้วราม
และนายต้องมาเป็นครู สอนที่โรงเรียนนี้กับฉันด้วยนะ
อืม
สัญญานะ
ผมต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับรามครับ
พี่ขอบใจนบมากนะที่ไม่เคยลืมราม
ครับ รามเขาเป็นเพื่อนที่ผมรักที่สุดครับพี่พลอย ผมขอตัวก่อนนะครับ
โอ้ โอ้ นี่พวกแก จะวิ่งออกมากันทำไมวะ
ก็ไอ้ฟ้าดิ บอกว่าผีฉันก็เลยวิ่งมา
โอ้ยก็ฉันกลัวนี่หว่า แล้วแกจะวิ่งตามมาทำไมเจมส์ถ้าแกไม่กลัว
ก็ฉันไม่ได้กลัว แต่ว่า ฉันเห็นพวกแกวิ่งออกมาก่อน ฉันเลยวิ่งตามมาไง
เหรอ
ใช่ แล้วอีกอย่างฉันต้องการที่จะรู้ด้วยว่า ข้างในนั้นมันมีอะไร
แล้วแกจะทำไง
พรุ่งนี้ ฉันจะกลับมาพิสูจน์อีกครั้ง
ฮะ
ทำไมนั้นจะไม่มาอีก
แค่นั้นมาเก็บของเอง
นานมากเลยของแค่นั้นอะ หลงแล้วมั้ง เอ้านัททำไมไปซะนานเลยเก็บของแค่นั้นน่ะ
นั่นสิเป็นอะไรหรือเปล่าหน้าซีดเชียว
เปล่าๆไม่มีอะไร
โอ้ย I'm so hot งั้นเราไปบอกครูกันเถอะว่าเราทำความสะอาดเสร็จแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ไป
อ้าวเด็กๆทำความสะอาดกันเสร็จแล้วเหรอจ๊ะ
ค่ะผอ.พวกเรากำลังจะกลับค่ะ
นัทเป็นไรหน้าซีด ยังกระโดนผีหลอกมา เอาครูล้อเล่น ไปกันได้แล้วค่ะ
งั้นพวกเราขอตัวกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครูชาติคะ พวกหนูทำความสะอาดห้องเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อ นี่ครูนพเพิ่งย้ายมาใหม่จะมาสอนประจำอยู่ที่นี่
สวัสดีค่ะคุณนพ
สวัสดีครับ แล้วนี่ทำความสะอาดกันเสร็จแล้วเหรอครับ
พวกหนูจะมาบอกครูเรื่องนี้แหละค่ะ
ใช่ค่ะ พวกหนูเลยจะขอตัวกลับบ้านก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกหนูมาช่วยใหม่นะคะ
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อ๋อ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับ ฉันทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับนายและนารามมาดูแลโรงเรียนนี้ตามที่นายต้องการแล้ว
ในที่สุดแกก็มาสักทีนะนบ
อืมอืม หิวมากเลยอ่ะ อืม
ได้ยังวะ
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ ฉันจะไปฟ้องครูชาติ
ไปจับมันไว้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำอะไรวะเฮ้ย เฮ้ย อุ้ย
ปิดปากเข้าไปเข้าไปเข้าไป
อุ้ย อุ้ย
มันไว้เนี่ย ขี้ฟ้อง ไปเลย
ช่วยด้วย เฮ้ยพวกแกทำอะไรวะเฮ้ย
ทำไมป่านนี้นัดยังไม่มาอีกนะพี่
นั่นสิ กินแมงพวกเรา พี่ว่าเดี๋ยวนัดก็คงมาแหละ รอไปก่อนแล้วกันพี่ช่วยทำไปก่อนนะ
สะใจว่ะ ขี้ฟ้องขนาดเนี้ยก็ต้องโดนแล้วมั้ง
แกก็ปล่อยน้องมันไปเถอะเจมส์อย่าไปแกล้งน้องมันเลย
ก็มันจะฟ้องครูซะขนาดเนี้ยก็สั่งสอนมันสักหน่อย
แกนั่นแหละที่จะโดนสั่งสอนอ่ะทำอะไรไม่คิด
อย่าขี้ขลาดไปหน่อยเลยฟ้าแกไม่พูดฉันไม่พูดใครจะรู้วะ
เออ เชี่ย ปลดล็อกได้ไงวะ
หรือว่า ผี เห็นไหม ฉันบอกแล้ว ว่าที่นั่นมีผีอ่ะฉันไม่อยากเข้าไปยุ่งด้วยแล้ว
เฮีย เครียดว่ะ
นี่พวกเธอทำอะไรกัน เป็นเด็กนักเรียนสูบบุหรี่ได้ไง แล้วนี่ในเขตโรงเรียนด้วย รู้ไหมเป็นของไม่ดี เอามานี่
แต่ผมยังไม่ดูดเลยนะครับ
ยังไม่ดูดแต่ก็กำลังจะดูด ครูจะหักคะแนนพวกเธอ แล้วเปิดเทอมครูจะเชิญผู้ปกครองพวกเธอมารับทราบ แล้วเดี๋ยวตามครูไปที่ห้องพักครูด้วย
อะไรวะครูนี้ไม่เคยชอบพี่หน้าแม่งเลยตั้งแต่วันแรกที่กูเข้ามาแล้วไปวะ
วันนี้ฉันช่วยนายแล้วนะ ถึงตานายที่ต้องช่วยฉันบ้าง
เราจะให้ฉันช ชช่วยอะไรล่ะ
กว่าจะมาได้นะนัท ไวโก
ลาม เฮ้ย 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 ลาม
แกทิ้งฉันทำไม ทำไมแกไม่มาช่วยฉัน ทำไมถึงปล่อยให้ฉันตาย ฉันจะฆ่าแกไอ้นก
ลาม ลามฉันขอโทษโอ๊ย ฉันไม่ได้ตั้งใจราม ฉันไม่รู้ว่านายจะตายฉันขอโทษราม ราม รามอย่ารามราม
แกทิ้งฉันทำไม ทำไมแกไม่มาช่วยฉัน ทำไมถึงปล่อยให้ฉันตาย ฉันจะฆ่าแกไอ้นบ
ราม ฉันขอโทษราม ฉันขอโทษนะราม ถ้าวันนั้นฉันไม่กลับบ้านก่อน นายก็คงไม่ตาย ฉันขอโทษจริงๆ
ครูพลอยครับ รามไปไหนไม่เห็นมาเรียนเลย
รามเขา เสียแล้วเมื่อวานเย็นในห้องเก็บของอะ
แย่แล้วค่ะ มีเพื่อนหนูเป็นลมอยู่ที่ห้องเก็บของค่ะ
ไหนเพื่อนพวกเธอ ครูไม่เห็นเจอเลย เฮ้ย นักเรียน ปิดประตูทำไม เล่นอะไรกันเนี่ยเปิด เฮ้ยเปิด เล่นอะไรกันวะ เฮ้ย ราม รามอย่าทำอะไรฉันนะรามฉันไม่รู้จริงๆว่านายจะตายถ้ารู้ว่านายตายฉันไม่กลับบ้านก่อนหรอก รามอย่าโกรธฉันนะฉันขอร้องราม ฉันขอโทษฉันขอโทษจริงๆราม
นัดนายต้องรีบไป
อะไรอีกก็รับปากไงว่าจะช่วยพูดให้
นายต้องรีบพาคนไปช่วยครูนกที่ห้องเก็บของเดี๋ยวนี้
ครูนกเป็นอะไร
เออรีบไปเถอะ
พวกเราไปกันเถอะ
เฮ้ย ไปไหน แน็ก
ครูครับครูครับ
มีอะไรเด็กๆวิ่งหน้าตาตื่นกันมาเชียว
ครูนกถูกขังอยู่ในห้องเก็บของครับรีบไปช่วยครูนกกันเถอะครับ
พวกเธอเล่นอะไรกันใครมันจะไปกล้าขังครู
จริงๆครับ
พวกเธอรู้ได้ยังไงอย่ามาสร้างเรื่องโกหกนะไม่งั้นครูจะทำโทษพวกเธอ
เพื่อนผมมาบอกจริงๆครับรามเขาบอกว่าครูนกถูกขังอยู่ครับ
โรงเรียนนี้ไม่มีเด็กชื่อรามเธอไปเอาชื่อนี้มาจากไหน
ผมว่าเรารีบไปดูกันก่อนดีกว่าครับ
ฉันขอโทษฉันขอโทษจริงๆราม โอ้ราม ฉันไม่รู้จริงฉันก็เสียใจเหมือนกัน
พวกเธอทำอะไรกันน่ะ ถอยไป
พวกเธอรู้ไหมว่าสิ่งที่พวกเธอทำน่ะมันร้ายแรงกันขนาดไหน
ฉันขอโทษนะครับที่ผมทำอะไรแล้วคึกคะนองแล้วไม่คิดอะครับ
ถ้าคุณนพเขาเป็นอะไรกันขึ้นมาพวกเธอจะรับผิดชอบกันยังไง
ผมไม่เป็นอะไรหรอกครับครูพลอย
ขอโทษคุณนพเขาซะ แต่ยังไงพวกเธอก็จะต้องโดนลงโทษ ครูชาติคะจัดการหักคะแนนกับเด็กกลุ่มนี้แล้วพาไปลงโทษทีค่ะ
ครับครูพลอย ไป
นัทฉันอยากรู้เรื่องเพื่อนของเธอที่ชื่อรามเธอรู้จักชื่อนี้ได้ยังไง
เขาชื่อรามครับ เป็นเด็กนักเรียนที่อยู่โรงเรียนนี้ครับ
เธออย่าเอาเรื่องนี้มาพูดเล่นนะ มันไม่ตลกเลย
เธออย่ามาเหลวไหล เธอรู้ไหมเด็กที่ชื่อราม เขาตายไปตั้งแต่เมื่อยี่สิบปีก่อนแล้ว
ใช่ เธออย่ามาพูดเล่นอะไรแบบนี้นะ มันไม่ตลก
จริงครับครู เขายืนอยู่ข้างๆครูนกกับครูพลอยครับ
ฉันไม่เชื่อเธอเลิกพูดจาโกหกสักที
พี่รามเขาฝากอันนี้มาให้ครูนกครับ
ใช่ นี่มันโทรศัพท์รามจริงด้วยครับ
ใช่จริงๆด้วย รามใช่รามจริงๆใช่ไหม ตอนนี้เธออยู่ที่ไหนพี่คิดถึงเธอเหลือเกิน
เขายืนอยู่ตรงนั้นตรงที่เดิมครับ เขาฝากบอกว่า
ผมก็คิดถึงพี่กับนบเสมอครับ ผมอยากให้พี่พลอยเลิกโทษตัวเอง ว่าพี่ดูแลผมไม่ดี พี่เป็นพี่สาวที่ดีมาตลอด ส่วนนบฉันอยากให้นายเลิกโทษตัวเอง ว่าเป็นความผิดของนาย ที่ไม่มาช่วยฉันปล่อยให้ฉันตาย ฉันตายเองด้วยโรคประจำตัวของฉัน ฉันไม่เคยโกรธนายเลย และฉันก็อยากให้นายเลิกคิดว่าฉันจะมาแก้แค้นนาย ฉันไม่เคยคิดที่จะฆ่านายเลย ฉันคอยปกป้องคอยช่วยเหลือนายมาตลอด เหตุการณ์กระถางต้นไม้ตก ฉันก็เป็นคนช่วยนาย ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจความจริง และปล่อยวางเรื่องในอดีต ผมจะได้หมดห่วงเสียที
ฉันขอโทษนะราม ที่เข้าใจนายผิด และคิดกับนายในทางไม่ดี ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว นายไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะ
ไปสู่สุคติได้แล้วนะน้องพี่ พี่สัญญาว่าจะดูแลโรงเรียนนี้ให้ดีที่สุด
มันถึงเวลาของผมแล้ว ผมต้องไปแล้วนะครับพี่พลอย ฉันไปแล้วนะนบ ขอให้ทุกคนโชคดี ลาก่อน
นายจะอยู่ในใจพวกเราเสมอนะราม